กูชุบเพื่อน
เขาไม่ได้ปากหลามคมอย่างเดียวนะสายตาเขาคมด้วยนะ
เพราะว่ามองอะไรเพื่อน
มองแต่นมอ่ะ
ตัวชุบไงมอง
มองแต่นมอ่ะ
มีวันนี้มีพลาดตรงไหนบ้างเซิร์ฟต้องพูดอ่ะมีพลาดตรงไหนบ้าง
ก็แค่สองช็อตในค่ายทหารหนึ่งแล้วก็หน้าร้านหนึ่งอ่ะที่ลงแบบลงลึกอ่ะมันเพื่อนเรากลับไม่ได้
คือตอนนี้คือทุกคนต้องเล่นแบบว่าเหมือนเล่นด้วยกันนะเว้ยต้องเชื่อใจอ่ะตอนวันนี้เล่นดีวันนี้เล่นดีมากเราต้องเล่นเชื่อใจกันเว้ย
วันนี้ไม่ลั่นเลย
ซึ่งปืนทำดีจัดว่าปืนเซตนี้ว่าดีกว่าว่ะเพราะว่าอย่างพี่อ่ะพี่เล่นปืนใช่ป่ะพี่จะรู้ไว้ว่าพี่จะไปช่วยปืนตอนไหนพี่มองว่าเซต60เล่นปืนดีว่ะเป็นไงปืนเป็นไงคุมได้ป่ะวันเนี้ย
ผมว่าดีนะพี่
ไอคนบอกแก๊ปได้โคตรดีอ่ะบอกแก๊ปอ่ะ
มันเล่นในกลางไฟ
มึงคุมปืนมึงเจอเขาเป็นไงอ่ะ
เล่นดี
ไอคอมมึงอย่ายืดคอม
อะไรนะที่ยาโบอ่ะไม่ใช่
เป็นไงบ้างวันเนี้ยที่มึงเล่นอ่ะมึงเงียบกว่านี้โจกไอสัตว์คุยอยู่ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลอาลีตอบให้หน่อยเพื่อนฮัลโหลบังลีอยู่ไหมตอบหน่อยเพื่อน
เป็นไงมีอะไรต้องแก้ว่าปืนอ่ะต้องมีคนมาช่วยหรือว่าต้องมีอะไรไหมถ้า
ต้องมีคนชนรถให้ลุง
มีคนช่วยตลอดลุง
ชนรถ
ถ้าไม่ช่วยมันเหมือน
ไม่แต่ผมว่าถ้าใน fight story จริงน่าจะ chill อยู่นะเพราะว่าน่าจะตัวรอดกันได้อยู่เข้าไปเล่นกัน
จริงจริงเพราะว่ามันกินยา
เราต้องเล่นเหมือนเขา
เยอะพี่มาโดนป่วนต้องมีพี่บอก
ไม่ได้เล่นไม่ได้กูก็มองว่าเล่นแบบเขาเล่นไม่ได้เว้ยหมายถึงใช้ใน fam มันใช้ไม่ได้ เพราะว่า
ใช่
คือมันเสียคนอ่ะ
แฟมมันไอ้นี่ไงพี่มันเขาเรียกอะไรนะมันมียากันไง
ใช่มันเล่นไม่ได้จะเล่น fam อ่ะก็คือก็เดี๋ยวปืนคุม3ก็บอกหลักๆเลยนะเซตของไอเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวมีตีเพิ่มไปอีกคนนึงอาจจะมีบอเพิ่มก็เป็น5คนพอดี
ต้องมีพี่ตีพี่เพราะว่าไล่เคสเพื่อน
ไม่ใช่รู้แต่ว่าเดี๋ยวใน fight จริงๆอาจจะมีประมาณ5คนเนี่ยมีเซตเนี่ยแล้วก็มีไอ้บ๊อบมีไอ้ตีแล้วก็รวมพกตุน3คนมีไอ้คอมเนี่ย3คน5กระบอกแล้วสถานการณ์ไหนพวกมึงจะลงไปช่วยเพื่อนก็ตัดสินใจกันเลยที่เราเล่นกันปกติสมมติถ้าเข้าไปซ้อมในแฟมวันพรุ่งนี้หยุดนะพรุ่งนี้หยุดหรือจะซ้อมเอาไง
หยุดอังคารเต็มที่
ขออังคารพี่ซ้อมเยอะไม่ดีเชื่อผม
ถ้าใครอยากจะเล่นก็มาชวนกันเล่นตรงนี้ได้
วันอังคารซ้อมที่ไหนครับพี่ซ้อมในเมืองเหรอ
ซ้อมในเมืองเนี่ยขออังคารพฤหัสแบบเต็มที่อ่ะ
ในเมือง
ผมมี story มันมาที่ได้พี่มันย้ายแก๊งย้ายนู่นได้เนี่ยพี่
อะไรนะ
ได้ดิมันเป็นเพื่อเมือง
ทำเพื่อเมือง
ทำเพื่อเมืองไม่ได้ไม่เกี่ยว
มันจะไม่โดนใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวตัวแทนเมือง
ไม่
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่ไปคุยให้
แล้วก็คนจาก 1.0 อ่ะมาเลยนะ
ถ้าเกิดผิดพลาดแล้วผมโดนแดง
ไปโดนรับประกันไม่โดนอันนี้
ได้
ทำเพื่อประเทศ
ตัวแทนเมืองไม่มีอะไร
ถ้าใครในนี้ใครโดนสักคนหนึ่งถ้ามันแบบว่าโดนเดี๋ยวพวกกูโดนไปด้วย40คน
สวย
ไม่ครับ39คนตัดผม
พรุ่งนี้ลุงเลี้ยงก็อดซิลล่าไปดูกันเลย
ไปย้ายๆขอบคุณมากทุกคนมันมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย4 ทุ่มนะมาอังคาร4 ทุ่มห้ามหยุดนะเว้ยเซตนี้เหมือนเดิมนะ
มารอเลยมารอ
เลสด้วยอย่าลืมนะเลสไอ้สัตว์เลสมาตลอดอยู่แล้วฮกตูนมึงอ่ะอย่าลืม
มา
ATR มา
ATR ด้วย ATR มาอีกคนนะสองคนปะ
เออ
สามพี่
เฮ้ยถ้ามึงอยากเล่นเกมอะไรอ่ะมึงเข้ามาเล่นกับพวกพี่ได้นะพี่อยู่ใน GSRBZ อ่ะมึงเข้ามาได้เลยพวกพี่เล่นเกมนอกกันตลอดเผื่ออยากเล่น เข้ามาเล่นกันได้ทำความรู้จัก
ซันเดอร์แลนด์ตอนนี้กำลังมันให้สนใจ
ลุงซื้อให้ใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยละไปไปแยกย้ายขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออวัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุง
ครับ
เราต้องผ่านแฟมให้ได้ก่อนเว้ยผมมองว่าเดี๋ยวค่อยไปซ้อมแบบอุ้มแบบสตาร์คือ ผมคิดว่าหนักหนักอยู่ ถ้าไปบุกเขาอะหนักหนักสำหรับพวกผมเลยแต่ว่าพวกผมก็ต้องเนี่ย ตอนนี้คนอ่ะเริ่มมากันละผมภูมิใจกับทีมนี้มากเลย คนเริ่มมาตรงเวลากันเป๊ะเห็นปะอันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ดีเว้ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีเราเคลียร์คนได้แล้ว เป้าหมายแรกเราเคลียร์ได้เคลียร์ในเวลาสองวันวันหนึ่งด้วยซ้ำเนี่ย perfect ตอนนี้คือ perfect แล้วเหลือแค่ขยันซ้อมกับเรียนรู้หาแผน ตอนเนี้ยสิ่งแรกที่เราต้องเน้นเลยนะ fight ให้แข็งเพราะแล้วผมเชื่อได้ว่า LK fight แข็งไม่ต่างอะไรกับที่ผมเคยเจอแน่นอน LK น่าจะ fight แข็ง เพราะว่า LK เล่นเขารู้อะเขารู้วิธีการเล่นของเมืองเราอยู่แล้วและหลายคนรู้อยู่แล้ว แล้วผมมองว่า LK ผมมองว่า 50-50 รอบนี้นะ ที่ LK เจอกับแฟม ADK อะเจอกับแฟม ผมมองว่าสูสี 50-50 เปอร์เซ็นต์มันพลิกกันได้อะอย่าลืมว่าแฟมอะไม่เหมือนสตาร์ทาวนิดนึงที่คนดูสตาร์ทาวสกอร์ขาดใช่ไหม100กว่า100ขึ้น แต่ผมมองเชื่อได้ว่าแฟมอะผมให้เลยไม่เยอะ ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันมีเพื่อนช่วยกันตลอด ผมมองว่าไม่เยอะ ผมมองว่าสูสีใจผมมองว่าต่อให้เรา fight แพ้ หรือว่าเขา fight แพ้โอกาสที่เขาจะพลิกกลับมาได้เสมอ ผมมองว่าสนุก ผมมองว่ากำไรคนดูแน่นอนครับ วันที่5เรามีแข่ง วันที่5เรามีแข่ง แพ้ชนะไม่สนใจนะ ผมมองว่ากำไรคนดูทั้งนั้น ถ้าเราแพ้เราก็เชียร์ LK เพราะว่า LK ก็ตบเราได้ ถ้าเราแพ้นะ ถ้าเราแพ้ แต่เราก็ไม่แพ้ง่ายๆ เราไม่ใช่หมู เราเป็นไก่ ใช่ เราเป็นไก่ ใช่ ตำรวจแฟมตึง กับเรามีจีที่จะสามารถเข้าไปช่วยเพื่อนได้ ผมมองว่าสบายสบาย
Channel switched. Sound resumed.
มาละ
ถูกไหม
อะไรวะ
ใช่ใช่คอมคุยกับไอ้คอมเรื่องแผนเฉยๆพี่
ทำดีน้อง มึงต้องจัดเซตปืนอย่างเงี้ยให้ดีเลยเว้ย เซตปืน3คนของฮกซุนอ่ะ เพราะว่ามึงเข้ากับพวกพี่ได้ง่ายอยู่แล้ว มึงอยู่ JK มา มึงกลัวไม่มีปัญหา เหลือแค่ว่า ไม่มีอะไรหรอกในแฟมอ่ะ
ไอคอมมึงพร้อมโดนแบนยังน้อง
อะไรพร้อมอะไรพี่ผมไม่มีใบครับผม
อ๋อ
ไม่โดนครับ
เออนั่นแหละ
Channel switched.
ไหนแก๊งเล่นเกมกูไปไหนวะน่ะ
User joined your channel.
ไหนแก๊งเล่นเกมกูไปไหนอะไอตีเข้า GTA เฉย
ผมงอมนะพี่อันนี้ผมงอมแล้วนะอันนี้ผมงอมแล้วนะถ้าพี่ติเข้า
อะไรวะ
GTA นี่ผมงอมแล้วนะ
เออ
งอมละงอมละแล้วเขาเข้าเซิร์ฟหลักด้วยดูดิ
โอ้ยตอนนี้เข้า GTA มันกันไม่ได้เลยเพราะผมอยากเล่น story มาก ตอนนี้อยากเล่นมาก
โอ้โหพี่วันนี้ผมโคตรอยากเล่นอะ story อะ
เขาบอกไอ้เฮียเวทโดนอะไรวะวันเนี้ย
ไม่รู้พี่
เขาบอกไอ้เวทโดนจิ้มเลย
เวทโดนเหรอ
เออเขาบอกไอ้เวทโดนจิ้มมั้ง
แต่ไอ้ก๊อตอะโดนแต่ต้องเล่า
รอฟังในเมืองในเมือง
ใช่ใช่ต้องเล่าในเมือง
บอกไอ้เวทเข้าเทียดดิไอ้เวทเข้าเทียดดิ
เวทเวทเวท
User joined your channel.
ไอ้เวท
ครับลุง
เวลามึงเล่นน่ะมึงลั่นอย่างเดียวเลย มึงไม่ต้องสนใจเพื่อนเลยว่ามึงจะตีเพื่อนตายกี่ตัว มึงลั่นอย่างเดียวเลย เวลามึงเล่นน่ะ มึง carry ร้อยเลย ห้ามหันไปมองเลย มึงลั่นหัวอย่างเดียวเลย
โอเคครับ
เออเออแค่นี้แหละ เราจะได้ร้านเกมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ติเขาบอกว่ายิ้มมีความสุขอยู่พี่เลยผมกำลังดูพี่ติมีความสุขอยู่
นี่แหละไอดอลเด็กไทยถูกต้องครับผม พี่คือไอดอลครับ เด็กก็ต้อง search อะนมขาวๆ กดยางกดเลยดียางหืมโอเค เอ้า อะไรนี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมนี่ แล้วไปเปลี่ยนชุดกับใครมาเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดกับใครมาครับ
ไปเปลี่ยนคนเดียวหนูถ่ายรูปให้ดูอยู่นะ
แล้วไปเปลี่ยนทำไมนี่หืมแต่งตัวอะไรนี่หืม
เอ้าไม่น่ารักเหรอ
มันเป็นแนวเซ็ก มันเป็นแนวเซ็กซี่แล้วนี่
อะไร
มันเป็นแนว
กูอย่างกามอ่ะโอ้
มันเป็นแนวเซ็กซี่แล้วนี่
เวจอนหลักมึงหายไปไหนอะน้อง
ให้ผมลงขึ้นใหม่ไหมลุงมันต้องลงขึ้น
อ๋อไม่ต้อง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 ค่อยค่อยนี่ทีเดียวอ๋อมึงคืออย่างนี้ไอเวสเวลามันแจ้งเตือนในโทรศัพท์มึงใช่ไหม มึงต้องเข้ามาเช็คตลอดทุกครั้งอะก่อนขึ้น stream อะมึงกดคลิกขวาแล้วก็เข้าไปที่ให้มันเปิดไว้ตลอดเลยมึงต้องกดไว้ชินมือ
เสียเมื่อกี้
พี่เป็นตลอดเหมือนกันมึงโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับผมลืมเฉยๆครับลุงวันนี้
เข้าใจพี่ก็ลืมเป็นบางวันเหมือนกัน
100,000ครับ
100,000หรอนิดเดียวเองเหลือเยอะปะ
ไม่เอา นี่มาเล่นปิงปองเนี่ย
ฝึกซ้อมไว้ก่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โทษครับ เดี๋ยวหนูฝึกซ้อมไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วพี่โดนเรียกอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
พี่โดนเรียกอีกแล้ว
แป๊บเดียวเองเหรอ
ดูทรมานเนาะ
มา
โอ๊ยไม่
มึงอ่ะดูดิ พี่กับหญิงอ่ะ จะเลือกใคร
ครับ
อ่ะกูอยากรู้
เขายิ้มแบบนี้บ้างไหมพี่ตอนเขาซ้อมกับเรา
ไม่มีอ่ะ
กับเราอ่ะพี่
ไม่มีอ่ะ โอ้โหแต่เอ้ย
นี่เขาเกมไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไม
ฟีฟ่ายังไม่อยากเล่นผมเบื่อแล้วฟีฟ่า ค่อยได้เล่นแล้ว เบื่อจัดรอวันที่5
ไปแล้วนะ
นี่5เดี๋ยวจะเติมสัก100,000
สวัสดีครับ
ไม่งอมไม่งอมนะบ๊ายบาย ไม่งอมนะบ๊ายบาย โอ้
งอม
อยากงอมบ๊ายบาย
ไม่ออกสักทีวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะควิกควิกออกไม่ออกเนี่ยดูดิ
มาแล้วอ่ะ
ของขวัญแล้วยังไงห้ามหน่อย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ออกสิสัตว์
สแกนครับ
ได้ครับ
เออสักทีเหี้ย
อะไรอ่ะมารผจญจริง เหี้ย
มึงวันพรุ่งนี้มึงก็ค่อยมาก็ได้มั้งวันจันทร์น่ะมึงก็รันของมึงไปสิสัตว์ เหี้ย
User joined your channel.
พี่
Connected.
อะไรเป็นไรเนี่ย
ฮะๆเปล่า
เสียงดูแปลก
เป็นไรหรอกพี่
พี่เป็นไรหรือเปล่าพี่ตี
ไม่เป็นไร แต่วันนี้รู้สึกมรสุมเข้าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเลย